อย่าครับอย่าครับอย่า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 ครับอย่านะครับอย่าเข้ามาครับทำไมเราเข้าไม่ได้ผมทําอะไรอะคุณว่าถ่ายผมทาไมคุณมาทําอะไรครับผมไม่ได้ทำอะไรคุณเลยคุณผมทำอะไรออกไปเลยครับออกไปเลยครับออกไปเลยครับใครใครม่ไ้ถ่ายเนี่ยอะไรครับคุณอย่าไปยุ่งกับผมบิดสิอะไรมิสิทธิ์ถ่ายอะไรผมอะไรคุณลคุณไม่ยุ่งอะไรกับผมอ่ะเฮ้ยนี่คุณไม่ยุ่งอะไรกับผมอ่ะเออ คุณยังยจะหาไล่ไปถ่วยไม่เกี่ยวอะไรคุณอะแล้วคุณมาถ่ายผมทำไมผมํำอะไรคุณผมขับรถทางโตผมไงคุณมาสองคนคุณมาสองคนมาทำอะไรคุณมาทำอะไรสองคนคุณมาทำอะไรผมตำรวจนแล้วเขามาทำอะไรครับผมไม่รู้ไม่รู้คุณมาจับโปผมอะอันนี้ครับรีบรีบรลบเลยผมไม่ลบครับคุณทำอะไรลบเดี๋ยวลเอาเลยครับเอาเขาลบเลยครับไม่เป็นไรนี่ครับเจ้าที่ครับเป็นไงครับ ค,คุณทำอะไรผมผมทำอะไรคุณฮะคุณมาอะไรผมทำไมอะ้วคุณไปยูนคุณก็ออกไปได้คุณก็ณไปสิคุณไม่ผิด <มา S 2> คุณก็ไมมาถ่ายผมทำไมอะผมไม่รู้ครับผมบา้บานเรื่องกับบ้านจัองตัวไว้อ,อ,อ่ะนี่เจ้าหน้าที่ครับอะไรสนดครับอ่ะพี่นอ้องประชาชนดูนะครับนี่ครับไร้สดเลยครับเพราะการมาเาะามมาหาผมเองนะครับ ผมไม่รู้เรื่องเลยครับนี่ผมกลับเข้ามาดูมินเนี่ยแล้วแล้วอยู่คุณมาไล่ผมทำไมอ่าผมเพิ่งกันตัวก่อนดิผมทำอะไรคุณล่ะอ่าผมไม่รู้อ่ะครับผมก็เพิ่งกันตัวไว้ก่อนเออนี่ครับอ่าสวัสดีสแบคชิดครับนี่นะครับเจ้าหน้าที่นะครับผมไม่รู้เขามาทำอะไรเลยครับนี่มากันเยอะแยะเลยครับนะครับนี่ครับตน่วจคนเดียวนี่โน่นครับฝั่งโน้นเลยครับเพ่ วินอแล้วไม่เกี่ยวอะไรเลยครับผมไม่เรียกยูกับวินนะครับแล้วมันเกี่ยวอะไรกับผมอ่ะคุณก็ไปสิคุณไม่เกี่ยวคุณคุณก็ไปทำไมผมนะไมททำไมเลยครับผมก้อังกันตัวป้อผมกันตัวผมทำอะไรคุณอ่าผมกำลองกันตัวนิผมไม่ปลอดภัยอ่ะคนมันเยอะอ่าผมจับคุณมานี่ครับดูนะครับอ่าผมไม่ปลอดภัยอ่ะครับผมบอกเลยอ่าพี่น้องดูนะครับนี่นะครับผมไม่ปลอดภัยนะครับอ่า แคปหน้าไปด้วยครับแคปหน้าไปด้วยนะครับ,รบผมไม่ปลอดภัยครับอยู่ดีก็นได้ขี่รถมากันนะครับผมไม่ได้ทำอะไรผิดนะครับผมผมทำอะไรผิดผมไม่เรียกรับเงินอะไรคุณหรือเปล่าอ้าผ,<ม>ผมไม่ได้บอกคุณไม่คุณเรียกรับผมไม่ได้บอกอะไรคุณเลยผมขับรถมาอยู่ดีคุณมาไล่ผมทำไมอ้าวผมกาวว่าคุณไป่ทำอะไรเห็นบากันมาอ้าวผมเป็นหมวดรถกอดอยู่อย่างนี้ผมก็ ก็ดูไปสิครับใครว่าอะไรอ่ะผมไม่ได้ว่าอะไรดิแล้วคุณมาไล่ผมทำไมอ่ะผมไล่ไม่ได้แล้วคุณไป็ปฏิบัติทัศน์ป่ะล่ะคุณปฏิบัติทันศน์อยู่ป่ะก,ก่อนเนี้ยคุณใส่ชุดอยู่นะอ่าแล้วไงอ่าแล้วเป็นไงเป็นไล่ไม่ได้หรอครับป็นถึงกฎหมายข้อไหนคุณมีสิทธิ์สามารถไล่ใครก็ได้เหรอนึกองจากจะไล่ใครก็ได้อ่ะ้วคุณมาฟ้องครับผมฟินคุณฟ้องโอเคไหมโอ้โดนเราไม่รู้กี่คนแล้วนทใครอะใครใครโดนนะครับใครพูดดีๆใครโดนทำไมอะทำไมครับใครพูดใครโดน อย่านะครับท่อนเดี๋ยวกล้องมาหานะครับนะการฏิบัติหน้าที่อยู่กาฏิบัติไปเลยครับนะครับนะครับพูดมาพอเลยพูดมาพอกับประชาชนหน่อยครับนะครับพูดมาพอหน่อยอยู่ดีๆมึงมะไ่กูบอกว่าให้กูพูดดีๆอะไรล่ะครับเดี๋ยวไปชี้แจงกันเลยนลครับนี่เจ้าหน้าที่นะครับนี่นะครับนี่คือคำพูดของเจ้าหน้าที่นะครับฟังนะครับนี่ไปที่น้องประชาชนนะครับคำพูดของเขานะครับนี่นะครับ อาคุณไม่ยอมรับอะไรคุณเป็นผู้บ้านเจ้าที่บ้าคุณเป็นเจ้าที่อ่ะแล้วผมทำอะไรคุณผมทำอะไรอะ้วผมไม่ทำอะไรคุณป่ะล่ะแล้วคุณไล่ทำไมอ่ะอาผมผมก็หมดกันตัวผมเลยคุณก็ฟ้องดิครับกระผมเรามาเสร็จคุณอะคุณก็ฟ้องงานผมมีมีทำเยอะแยะไม่ได้ไม่ใช่ไม่นิวอาคุณก็ขามัสิครับว่าผมไม่ยุ่งอะไรคุณอะเออผมก็ไม่ได้ยุ่งอะไรคุณเลยเนี่ยครับพี่น้องประชาชนดูนะครับนี่เจ้าที่นะครับสอสอบางเขนนะครับ จราลจรอสอสอบังเขนีคร like ับนะครับผมไม่ได้ไปยุ่งอะไรเขาเลยนะครับนะครับผมมาไลฟผสนนะครับจุดตัวนะครับเออผมมาไล์สดจุดตัวนะครับนี่แหละครับจราลจรอสอสอบังเขนี่ครับขี่มาครับเออผมทำอะไรผิดอะครับผมไม่ได้ทำอะไรผิดเลยผมอยู่นีกังรถผมอะแล้วพากันมาเลยใครใครอะครับ คุณน้อณมองผมก็ถามว่าคุณมองอะไรใช่ไหมล่ะครับถามว่ามีอะไรถามอย่างนี้ทำไมาาไม่ได้หรอครับก็ผมก็ผมก็กลัวใครหาเรื่องคุณคุณหาแล้วคุณคุณเป็นเจ้าชีคุณอย่าไาตอดรองเราเสียแล้วคุณไปดีกว่าครับไปเอาอย่างนั้นเหรอคุณไปเลยครับผมต้องกลัวคุณเหรอผมไม่ได้บอกคุณะกลัวใครรื่อคุณคุณเเจ้าซีคุณอย่ม่อรเร่ง้วไปดีกว่าครับไเอาอย่างนั้ผเหรอคุไปไล่คผมต้องกลคุเผมไม่ผไดคุับผคไห่คุณ คุกกี้ครับไม่มีผิดครับคุณเป็นเจ้าที่ครับคุณเป็นเจ้าที่รัฐนะครับคุณเป็นเจ้าที่รัฐงั้นคุณจะต่อยผมก็ได้เลยงั้นผมจะต่อยคุณเรื่องอะไรล่ะเจ้าที่รัฐไงมันไม่เกี่ยวหรอครับเจ้าที่รัฐนะครับคุณม่บัตรที่อยู่บริเวณนี้คุณถามว่ามีอะไรอ้าคกองขามคุณมากันสองคนอ่ะคองขามคุณมีอะไรสองคนก็เมื่อกี้เนี่ยครับในไหลอยู่ในไหลอยู่มันมีไหลๆท่านอย่าท่านไปดีกว่าครับท่านไปเลยครับท่านออกไปเลยครับ ระวังนะระวังเนี่ครับนะครับหกศูนย์สองหนึ่งครับเครียบนะครับเดี๋ยวเราลอกเรียนไปนะครับหกศูนย์สองหนึ่งนะครับรออยู่นะครับนี่ครับดูนะครับนี่อ่จะเลยไปดูไลฟ์ด้วยนะท่านนี่ครับนี่ครับอ่าแล้วผมขออนุญาตถือไลฟ์ไปด้วยนะครับผมระวังตัวครับไม่รู้ใคร